สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Money Biz กับผมแจ็คสุพนานิตมนตรีครับ
ครับผมบุ๊กธนเวชสัญญานุจิตครับ
อ่ะวันนี้มาพูดคุยกันเรื่องของการถือครองที่ดินของชาวต่างชาติกันหน่อยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นร้อนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอเคลียร์นิดหน่อยเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าอยากจะจัดรายการพิเศษในช่วง
ครับ อา
Money Biz เหลือเกิน <laughs> นะฮะเขาบอกว่าเรียกร้องบอกว่า request อยากจัดบุ๊กกริดนบ
ครับ
อ่าเขาบอกเป็นตัวตึง
เพราะว่า ใช่ ๆ เพราะว่าคุณนพอะ สมัยก่อนเรา เราเป็น
อ่า
trio กัน สาม คน
ครับ
เวลาอยู่วิทยุอย่างเงี้ย เราจะไปนั่งกองด้วยกัน
อ่า
ก็คือมีคุณนพ กิต แล้วก็ผม
อ่า
ไปนั่งคุยกัน แล้วคุยอะไรก็วงแตก
อ่าวงแตก
ครับ
อยากเห็นเหลือเกินว่าถ้าเกิดมาจัด Money Biz วงจะแตกหรือเปล่า เห็นเขาบอกว่าโอ้โหคุณกฤษนี่ขนาดระดับบกของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยถึงกับต้องหลบคุณนพเรียกเรียกคุณนพเป็นอาจารย์นพเลยเหรอ
ใช่ อะ นพบอกว่า โอ้ ผมเนี่ยสอน
ปั้นมากับมือ
สอนเรื่องเศรษฐกิจเขาเอง แต่แต่กวักมือบอกนพมาเข้าช่วง
อ่า
Money Biz ไหม นพนพ
อ่า
นพไม่อยู่แล้ว นพบอก
นพไม่เอา
นพบอก วันนี้ผมลาป่วยนะ
อ่าตกลงก็เลยไม่รู้ใครหนีใครกันแน่ นะฮะอ่าอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มเพราะว่ารู้สึกว่าเราได้รับการกระทบกระทั่งกันมาบ่อยเหลือเกินจากช่วง Trending Now นะฮะบ้านบ้านข้างเคียงของเราอ่ะสำหรับวันนี้จะมาพูดคุยเรื่องมติครม.กันสักเล็กน้อยนะครับเป็น
ครับ ใช่เพราะมีประเด็นมาก มี
เป็นประเด็นร้อน
แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นประเด็นร้อนมาก แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าทุกรัฐบาลเวลามีข้อเสนอประมาณนี้จะมีแบบเสียงด่ามาละ
อ่า นะ ขายชาติ
นำ มาแต่ไกลเลย
อ่า
<chuckles>
อ่ากฎหมายขายชาติให้ต่างชาติเข้ามาถือครอง
อ่า
คนไทยจะไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ซุกหัวนอนกันลูกหลานจะถือครองเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ได้ยังไง
ขนาด ขนาดช่วงอาจารย์วิโรจน์ก็ยังคุยเรื่องนี้กันหลายวันเลยนะฮะ
อ่า
เพราะเขาบอกว่าก็ อ่า มันเป็นแนวคิดเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมครับเรื่องผ่านอสังหาโดยขยายระยะเวลาการเช่าที่ดินสำหรับต่างชาติเนี่ยจากเดิม
ครับ
ห้าสิบ ปีเป็น เก้าสิบเก้า ปี
อ่า
เพิ่มสัดส่วนการถือกรรมสิทธิ์ห้องชุดจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า อ่า ถ้า ถ้าเรามองโดยรวมเนี่ย
ครับ
นักวิชาการอย่างที่ยกมาถ้ามีนักวิชาการ ที ดี อาร์ ไอ เนี่ยเขาก็เคยบอกว่า
อืม
แนวคิดเนี้ยมันมีทั้งผลดีและผลเสีย
ครับ
เรื่องของผลดีเนี่ยโอเคมันกระตุ้นกำลังซื้อมันส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโดยภาพรวมเพียงแต่ว่า
อืม
ผลเสียเนี่ยคนไทยอาจจะเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้ยากเพราะว่าพอต่างชาติมันวิ่งกันเข้ามารุมรุมเขาเรียกว่า
ครับ เป็นเจ้าของอ่า
พอ พอมันเปิดปุ๊บมันจะมีการกว้านซื้อเกิดขึ้น
อืม
กว้านซื้อโดยแลนด์แกร็บไม่ว่าจะเป็นคนคนในประเทศเนี่ยอาจจะไปกว้านซื้อก่อนแล้วค่อยไปปล่อยเช่า
อ่า คือ คือแม้ว่าต่อให้จะให้ต่างชาติแค่เช่าไม่ได้เป็นเจ้าของถูกไหมฮะการการอ้างสิทธิ์อิงสิทธิ์ที่ว่าเนี่ยก็คือการแค่มาเช่า
ครับ ใช่
แต่มันจะมีนายทุนเข้ามาซื้อ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปซื้อ
ซึ่งคนที่ซื้อเนี่ยอาจจะไม่ใช่ต่างชาติคนที่มาอยู่จริงก็ได้อาจจะเป็นนายหน้าอาจจะเป็นกลุ่มก๊วนอสังหาที่แบบมีมีเงินในมือเงินเยนเยอะๆก็ไปกว้านซื้อ
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มาตั้งใจจะมาปล่อยให้พวกให้พวกต่างชาติในเช่า
แล้วยิ่งแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าต่อให้มันเป็นแค่เช่าเข้ามาจริงๆอ่ะ
อืม
ดีมานด์มันเพิ่มขึ้นปุ๊บ คนแถวนั้นนะถ้าเขาอยากจะซื้อบ้านหรือว่าซื้อที่อยู่แถวนั้นอะมันราคามันจะไม่ได้แล้วมันจะโดนปั่นราคาให้สูงขึ้นจนชาวบ้านนะซื้อซื้อที่เองไม่ได้แถวนั้น
อืมอันนี้ก็เป็นมุมที่นักวิชาการ ที ดี อาร์ ไอ กังวลในในประเด็นนี้
ใช่และวิชานักวิชาการแทบทุกคนเลยจะบอกในเรื่องประเด็นนี้ก็คือเออมันน่าเป็นห่วงเพราะมันไม่เหมือนกับโมเดลของต่างประเทศถ้าถ้าที่อาจารย์วิโรจน์เคยเล่าให้ฟังอย่างที่ท่านผู้ชมเคยฟังในช่วงแรกก็คือ
อืม ครับ อืม
ต่างประเทศบางประเทศเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ไปให้ไปซื้อดีกว่าไม่ต้องเช่าเพราะว่า
ฮะ
บางทีนักลงทุนเขาไม่ต้องการไม่เขาไม่ต้องการเช่าเขาต้องการซื้อ
อืม
ก็ซื้อได้แต่ว่ารัฐบาลจะกำหนดว่าคุณจะซื้อได้เฉพาะ นอกเมืองหรือพื้นที่ที่มันไม่เจริญเพื่อ
อ่า
ดึงความเจริญวิ่งไปตรงนั้น
อ๋อคือในต่างประเทศมีโมเดลแบบนี้เหมือนกันแต่พื้นที่การถือครองอาจจะต่างจากบ้านเราของเขาจะไปให้
ใช่ ใช่
ให้ต่างชาติเนี่ยถ้าจะไปเนี่ยก็ต้องไปอยู่ในโซนที่ยังไม่เจริญเท่าไหร่เศรษฐกิจยังไม่คึกคัก
ครับ เพื่อไปกระตุ้นเศรษฐกิจแถวนั้นแต่ว่ารัฐจะเข้าไปควบคุมกิจกรรมทางเศรษฐกิจบางอย่างของชาวต่างชาติ
อ่า
เพราะไม่งั้นมันจะมันมันก็ไม่ควบคุมก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องไปควบคุมว่า
อืม อืมอืม
คุณจะเข้ามาทำอะไรได้บ้างถ้าคุณมาซื้อที่อะไรเงี้ย
อ่าแต่ว่าก็จะแตกต่างจากบ้านเราบ้านเราที่เคยมีมาตรการก่อนหน้านี้ก็คือว่าสำหรับชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนทำธุรกิจในบ้านเรามีการถือวีซ่าอะไรบางอย่างเนี่ยปุ๊บ
ครับ
เขาจะกำจัดจำกัดโซนนิ่ง
ครับ
คือจะให้ต่างชาติกลุ่มนี้เนี่ยถ้าจะเข้ามาอยู่ต้องอยู่ในเมืองใหญ่ต้องอยู่ในเมืองหลักเท่านั้นอย่างกรุงเทพพัทยาเชียงใหม่ภูเก็ตหรืออะไรอย่างนี้เอ่อจะไม่ได้ว่าไปให้ไปอยู่ในโซนของชานเมือง
ครับ ครับ
คือบางคนก็บอกว่าโอ้โหไม่ต้องต่างชาติเข้ามาหรอกณปัจจุบันอะ ราคาของอสังหาริมทรัพย์เหล่านี้เนี่ยมันก็วิ่งไปไกลโขจนคนธรรมดาเอาอย่างผมอย่างคุณบุ๊กเนี่ย
ครับ
จะหาซื้อคอนโดใกล้ๆออฟฟิศสักหลังเนี่ยผมว่า เงินเดือนไม่พอพูดจริงๆไม่พอเอออย่างผมเนี่ยผ่อนบ้านเนี่ยมากกว่าเงินเดือน
ไม่พอไม่พอ
<laughs> ผมยังไม่รู้จะใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไง คืออ่าคือมองมุมมองในในในโลกแห่งความจริงในมุมอุดมคติคือเขามองว่าถ้าเกิดปล่อยให้ต่างชาติเข้ามาเนี่ย
ครับ
ตัวอสังหากลุ่มนี้เนี่ยมันจะถูกกว้านซื้อโดยนายทุน แล้วมันจะทำให้คนคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะเด็กจบใหม่เนี่ยไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาอยู่ในโซนใจกลางเมืองในโซนซี
ครับ อะฮะ
บี ดี ในโซนที่แบบว่าเอ้ยนั่งรถไฟฟ้าสะดวกในใจกลางกรุงเทพหรืออะไรกลุ่มนี้ แต่ณปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่าอ่ะอย่างอย่างเด็กเรียนจุฬาเนี่ย คอนโดแถวนั้นเนี่ย ถ้าพ่อแม่ไม่รวยจริงเนี่ยผมว่า
อื้อฮือ
จับต้องไม่ได้ยังไม่นับว่า
โอ้โฮ
ข้าราชการบรรจุใหม่เงินเดือน หมื่นห้าพัน ที่ต่อให้ หมื่นแปดพัน ก็ยังซื้อไม่ได้
เห็นเห็น เห็นค่าเทอมแล้วก็หนาวนะคือสมัยผมเรียนค่าเทอม
เออ
สองพัน
อ่าณปัจจุบัน <laughs> ไปไกลกว่านั้นเยอะ
<chuckles>
ยังไม่นับหลักสูตรพิเศษอะไรต่างๆนะอ่าก็คืออีกมุมนึงในโลกแห่งความจริงคือบางกลุ่มบอกว่าราคาณปัจจุบันมันก็ดีดดีดไปไกลพอสมควร
ครับผม ครับ
เนาะแต่ว่า แต่แน่นอนแหละพอมันเกิดเกิดความเปลี่ยนแปลงในเชิงอย่างมีนัยสำคัญของการให้ต่างชาติเข้ามาถือสิทธิ์หรือว่าเข้ามาเช่าในส่วนของอสังหาริมทรัพย์พวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ราคามันณปัจจุบันนี้มันสูงอยู่แล้วมันอาจจะสูงโดดขึ้นไปอีกเพราะอย่างถ้าเกิดไปเทียบในหลายประเทศที่เขา ไม่ได้เข้มงวดเรื่องพวกนี้มากนักอย่างสิงคโปร์หรืออะไรพวกนี้เขาบอกโอ้โหคนจะมีสินทรัพย์หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ในสิงคโปร์เนี่ยแทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับชนชั้นกลางโดยทั่วไป
อือฮึ ครับผม
อืมนะฮะแต่ว่าท้ายที่สุดก็ต้องบอกว่านายกเองออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นายกบอกว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยเรื่องนี้มันก็ยังเป็นเป็นแค่แนวคิด
อือฮึ
นะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีกฎหมายที่เราใช้อยู่ก็คือตัวพรบของของที่ดินอะไรมาตราเก้าสิบทวิอะไรพวกนี้เนี่ยก็คือเดิมเนี่ยจริงๆเขาก็ให้ให้ต่างชาติเนี่ยถือครองหรือว่าในลักษณะของการเช่าอยู่แล้วแต่เดิมมันจะเป็นห้าสิบบวกห้าสิบก็คือว่าให้ให้เข้ามาทำสัญญาครั้งแรกก่อนจากที่เขาบอกว่าจะขยายไปเก้าสิบเก้าปีก็คือให้ให้เช่าแค่ห้าสิบแต่พอครบห้าสิบสามารถทำสัญญาเช่าต่อได้อีกไม่เกินห้าสิบอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างจากกฎหมายเดิมเท่าไหร่แต่แทนที่ต้องมาทำสัญญาสองรอบสามรอบก็ก็ให้สิทธิ์ในการถือยาวไปในระดับหนึ่งได้ไปเลยทีเดียวหรือเปล่า
ครับ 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 อืม แต่ตอนนี้ ก็เหมือนล่าสุดที่ทาง ครม. ก็ยังบอกว่าแค่ให้ศึกษาความเป็นไปได้ก่อนใช่ไหมครับ?
อืม ใช่ฮะย้ำว่าณปัจจุบันยังเป็นแค่การศึกษาความเป็นไปได้เพราะว่าอย่างล่าสุดที่คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ดูแลมหาดไทยเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทางคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยพิจารณาทบทวนหลักเกณฑ์การถือครองกรรมสิทธิ์ห้องชุดจากเดิมไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็การกำหนดทรัพย์อิงสิทธิ์หรือว่าการเช่ามีกำหนดเวลาไม่เกิน เก้าสิบเก้า ปีเนาะก็จะเป็นสองประเด็น
อือฮึ
อ่าการการเช่าทรัพย์อิงสิทธิ์ก็คือเช่าขยายเวลาเป็น เก้าสิบเก้า ปีกับอีกส่วนหนึ่งก็คือกรรมสิทธิ์ห้องชุดหรือว่าพวกบรรดาคอนโดมิเนียมต่างๆที่
อืม
ณปัจจุบันมันมีกฎหมายตัวหนึ่งที่เขาบอกว่า ถ้าเกิดเรามีอสังหาริมทรัพย์อย่างคอนโดทั้งตึกสมมติทั้งตึกเนี่ยมีร้อยห้องในร้อยห้องเนี่ยคนที่ถือกรรมสิทธิ์ในห้องนั้นๆเนี่ยจะต้องเป็นชาวต่างชาติได้ไม่เกิน
ครับ
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
คือต่างชาติมาอยู่ได้ไม่เกินครึ่งหนึ่ง
ของคอนโดนั้นๆไม่เกินครึ่งหนึ่งแต่ว่าเขาบอกว่าพอครึ่งหนึ่งเนี่ยบางทีบางโซนนี่มันเป็นโซนต่างชาติจริงๆเนี่ยผู้ประกอบการเขาบอกโอ้โหโซนนี้ฝรั่งหัวทองล้วนๆเลยคนไทยก็ไม่ได้เข้ามาอยู่เพราะฉะนั้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ขายยากอีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อา
ของห้องมันก็ขายยากเป็นไปได้ไหมลดสเปคจากต่างชาติ สี่สิบเก้า คนไทย ห้าสิบเอ็ด เป็นต่างชาติขยายเป็น เจ็ดสิบห้า แล้วคนไทยเหลือแค่
อา
ยี่สิบห้า อ่าอะไรอย่างนี้แต่เขาก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นคอนโดบางทีมันมีเรื่องของนิติบุคคล
อืม ครับ
ในการโหวตในการแสดงสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์อะไรต่างๆนานา
ใช่ เหมือนคณะกรรมการหมู่บ้าน
มันจะไปกระทบเออให้กรรมการหมู่บ้านมันจะไปกระทบสิทธิ์ของคนไทยหรือเปล่าถ้าเกิดคนไทยเสียงน้อยกว่า
อะไรงี้เปล่าครับ? อา
ใช่ไหมสมมติว่าเรามีเปิดให้คนร้อยคนอยู่แล้วเวลามาตัดสินด้วยการโหวตคนไทยมีแค่ยี่สิบห้าเสียงเกิดต่างชาติอยู่กัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยกมือบอกว่าห้ามคนไทยเข้ามาในตึกนั้นขึ้นมาสมมุติเล่นๆเออมันก็บอกว่าเอ้ยแบบนี้มันก็อาจจะกระทบกับคนไทยแต่เขาบอกว่าต่อให้ให้ต่างชาติเข้ามาก็จริงแต่ในเชิงสิทธิ์ของการโหวตตามที่คุณอนุทินวีรกุลให้สัมภาษณ์อนุทินชาญวีรกูลให้สัมภาษณ์บอกว่าต่อให้เขาเข้ามาก็จริงแต่ก็จะไม่ได้ให้สิทธิ์ในเรื่องของการโหวตก็จะให้
อืม อาจจะจำกัดเอาไว้
กรอบจำกัดของสิทธิ์ตรงนั้นในเชิงของการโหวต
อาจจะมีแต่ไม่อาจอาจจะมีแต่ว่าไม่ให้กระทบกับคนไทย
อ่าก็คือจะต้องไม่ให้เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในในส่วนตรงนั้นแล้วอาจจะต้องไปดูในรายละเอียดว่าพอเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยตัวระเบียบกฎเกณฑ์หรืออะไรต่างๆนานามันทำได้มากน้อยแค่ไหนก็คงไม่ได้แบบให้สิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเราเป็นเจ้าของโฉนดครุฑแดงที่แบบว่าเอออยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะทำนิติกรรมอยากจะโหวตอะไรต่างๆนานาได้ได้แบบเต็มที่นะ
อืมเขาว่าเหมือนกับว่ารัฐบาลก็จะพยายามย้ำเสมอว่าโอเคเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจมันจำเป็นแต่อ่าผลประโยชน์ผลประโยชน์แห่งชาติก็ต้องยังยังคงเอาไว้
นะฮะ อืม ใช่นะแต่มุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าการการให้เปิดสิทธิ์ให้ต่างชาติเข้ามาในเชิงอสังหาริมทรัพย์มันก็มันก็เป็นแรงดึงดูดใจอย่างหนึ่งที่เวลาคนที่จะเขาจะเข้ามาทำงานในบ้านเราหรือว่าจะหอบเงินลงทุนเข้ามาในบ้านเราบางทีมันก็แบบว่าเอ้ยฉันเข้ามาแล้วฉันมีสิทธิ์ในการที่จะอยู่อาศัยได้อย่างแบบเต็มที่มากน้อยแค่ไหนเออไม่งั้นเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวมาโดน
อืม
เคกราคาโกกราคาในเชิงของที่อยู่อาศัยหรือว่ามาแล้วก็ไม่ได้เป็นไม่มีบ้านของตัวเองไม่มีที่พักผ่อนอาศัยของตัวเองแล้วเวลาฉันจะหอบครอบครัวหอบลูกหอบหลานมามาอยู่ที่นี่มันก็บางทีมันจะมาตัดสินใจมาทำงานหรือว่ามาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจไทยมันก็มีประเด็นอยู่ซึ่งรัฐบาลก็มองในมิตินี้ก็เลยสั่งให้มีการศึกษาเรื่องนี้แต่ท้ายที่สุดก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีการปรับแก้ในรายละเอียดในส่วนของระเบียบของกรมที่ดินตรงนั้นออกมาเหมือนกันนะฮะอ่ะวันนี้หมดเวลาของ Money Biz นะฮะพักกันสักครู่ช่วงหน้า Trending Now มีเรื่องที่น่าสนใจรออยู่พักกันครู่เดียวครับ